สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสอนถัก เป็นงานเสริมนะคะ ก็จะประมาณแบบนี้ค่ะ ก็คือเราได้ เกสรที่เป็นเกสรตุ่ม เกสรที่2เนาะ พอเราได้งานเกสรตัวนี้มานะคะ เราก็มาขึ้นงานค่ะ แนะนำให้ใช้เป็นไหมเบอร์ 16 ในการถักงานชิ้นนี้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นงานละเอียดแล้วก็มันจะทำให้ดูสวยกว่าเบอร์ 20 ค่ะ ขึ้นงานค่ะ ถัก X นะคะ ถัก X ให้ติดงานไว้ก่อน ขึ้นโซ่ 7 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 แบบนี้ค่ะ ม้วนหัวเข็ม 4 ครั้ง 1 2 3 4 จิ้มลงรูเดียวกันเลยก็ได้ค่ะ รูเดียวกันกับที่เราทำ X เนี่ยค่ะ ปล่อย 1 ปล่อย 2 ปล่อย 3 ปล่อย 4 นะคะ ปล่อย 5 แล้วก็ทำตัวหนอนค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 ตัวหนอนนะคะ ควักให้เหลือเส้นเดียวค่ะ แบบนี้นะคะ ถักโซ่ไป 7 ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 โซ่ 7 จิ้มลงรูเดิมนะคะ จิ้มลงรูเดิมนะคะ แล้วก็ X เป็นรูถัดไปนะคะ X 1 รูถัดไปนะคะ X 2 รูถัดไปค่ะ คือเราจะถัก x 2 นะคะ แล้วก็ขึ้นงานเหมือนเดิมค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 คือทำงานเหมือนกับ อันนี้นะคะ ให้ได้ทั้งหมด 3 กลีบค่ะ เราก็จะได้งานแบบนี้นะคะ มา 3 กลีบละ แอดก็จะตัดไหม เพราะว่างานนี้แอดตั้งใจจะเล่นงานเป็นงานเล่นสีอะค่ะ ก็จะเปลี่ยนมาเป็นไหม อีกสีหนึ่งในการถักรอบต่อไปค่ะ นะคะ จิ้ม X รูติดกัน แล้วก็ถัก X เข้าไปในนี้ 5 ครั้งค่ะ 1 2 3 4 5 5 ครั้งแล้วนะคะ แล้วก็ม้วนหัวเข็ม 1 ปล่อยเลยค่ะ ม้วนหัวเข็ม ปล่อยเป็น2นะคะ ทีนี้ก็จะเป็นม้วนหัวเข็ม ปล่อย1ปล่อย2แบบนี้5ครั้งค่ะ 1 2 3 4 5แบบนี้นะคะ แล้วก็ม้วนตรงกลาง ม้วนหัวเข็ม1ครั้ง จิ้มตรงกลาง ขึ้นไป แบบนี้ แล้วก็ถักโซ่3 1 2 3นี่นะคะ จิ้ม X ลงข้างล่างตรงจุดนี้นะคะ เพื่อเป็นตุ่ม แล้วก็ถักกลับเหมือนเดิมค่ะ ม้วนหัวเข็ม1 1 2 3 4 5แบบนี้พอได้5ครั้งม้วนหัวเข็ม1ปล่อยเลยครั้งที่1ม้วนหัวเข็ม1ปล่อยเลยครั้งที่2นะคะ แล้วก็ X ไปอีก5ค่ะ1 2 3 4 5 X มา5แล้วนะคะ แล้วก็จะมาเจอช่องตรงนี้ ก็ถัก X เข้าไปตรงกลาง1แล้วก็ข้อมมาอีกฝั่งหนึ่งเป็น X 5 ขึ้นงานเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้ขึ้นงานเหมือนกลีบนี้นะคะ แล้วก็จะได้เป็น3กลีบ ได้เป็น3กลีบแบบนี้นะคะ พอได้3กลีบแบบนี้เพื่อนๆจะใช้แบบนี้เลยก็ได้ค่ะ หรือว่าต้องการที่จะให้มันมีก้าน ของเนี่ยแบบนี้ ถ้าจะใช้แบบนี้ก็คือตัดไหมไปเลย ถ้าจะต่อก้านก็ถัก X ไปค่ะ ถัก X ไปให้ถึงจุดกึ่งกลางอะค่ะ นี่นะคะ ถัก X ถึงตรงกลาง แล้วก็ต่อก้านไปค่ะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 แล้วแต่ความยาวที่เราต้องการนะคะ ความยาวที่เราต้องการ แล้วก็ถัก X กลับ ถัก X ค่อมกลับ ก็จะเป็นการให้มันได้ กิ่งออกมาแบบนี้ เห็นไหมคะ ถักมาจนถึงตรงนี้ แล้วก็ถัก X มาถึงขอบอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ก็จะเรียบร้อยค่ะ ก็จะเป็นงานแบบนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้เรียกเป็นงานเสริมนะคะ ค่ะ ลองทำกันดูค่ะ สวัสดีค่ะ